เพื่อนๆ วันนี้เรามาดูว่า อีกเจ็ดวันนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีปาฏิหาริย์อะไรนะคะ อ่ะเรามาดูกันนะคะว่าเจ็ดวันเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับ ปาฏิหาริย์อะไร จะมีเรื่องราวดีๆอะไรไหม ที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งเรื่องปาฏิหาริย์เนี่ย เราดูเป็นคลิป random นะคะ เพราะฉะนั้นเสร็จ เมื่อเพื่อนๆเปิดมาตอนไหนก็ถือว่าเป็นพลังงานของเพื่อนๆนะคะ อ้าว สิบดาบ สิบดาบมันไหม เดี๋ยวขอเปิดไปก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยอ่านทีเดียว อ้าว ไพ่สวยค่ะ อือหือ ไพ่สวยมาก ขอเปิดพลังงานเพื่อนๆก่อนนะคะ สามใบ ขึ้นมาสิบดาบ แล้วก็เจ็ดดาบ แล้วก็ The Emperor นั่นหมายถึงว่า เพื่อนๆเนี่ย ก่อนหน้านี้เจออะไรมาเยอะมาก เจอคนแทงข้างหลัง เจอคนหักหลัง เจอคนใส่ร้ายป้ายสี มีแต่คนขุดหลุมพราง กลั่นแกล้งเราอะไรเงี้ย อืม แล้วเพื่อนๆก็ ก็เจ็บค่ะ ก็ทุกข์ สิบดาบเนี่ยเป็นทุกข์ของที่สุดของความทุกข์แล้วนะคะ ดีใจด้วยที่เพื่อนๆผ่านมาได้นะคะ เนี่ย แล้วก็ใบที่สองก็คือ อ่า ไม่ใช่สิ ใบที่สองเนี่ยเป็นห้าดาบค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่เจ็ดดาบนะคะ ขอโทษที โห ถ้าเป็น ห้าดาบใบนี้ดีเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆดู เพื่อนๆดู ดูสิคะ ทุกคนเนี่ยทิ้งโอกาสไปหมดแล้ว วางดาบแล้วทิ้งแล้วหันหลังแล้วไม่เอาแล้ว แต่เพื่อนๆเนี่ย ยังถือดาบอยู่ แล้วนอกจากถือดาบของตัวเอง ก็ยังเอาดาบของคนอื่นมาด้วย พร้อมหันไปยิ้มว่า ดีแหละ โอกาสที่ทุกคนทิ้งเนี่ย ฉัน จะรับโอกาสนั่นเอง ฉันจะไม่ละทิ้ง อืม แสดงว่าก่อนหน้านี้เพื่อนๆจะต้อง ทำ ทำงาน หรือว่ามีอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ มีการผิดพลาด แล้วก็ทุกคนอาจจะไม่เห็นด้วยนะคะ หรือว่าสิ่งแวดล้อมหรือเพื่อนที่ทำงานร่วมกันเนี่ย ก็ไม่เอาด้วยละ ทิ้งไปละ แต่เพื่อนๆยังมองเห็นโอกาสอยู่ กับห้าดาบนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆถือดาบของคนอื่นมาด้วย ดาบตัวเองก็ยังถือมาด้วย พร้อมยิ้มด้วยนะคะ อืม แล้วก็เป็น The Emperor จริงๆ เมื่อเพื่อนๆตัดสินใจว่า ฉันไม่ละทิ้งหรอก ถึงมันจะเหนื่อยแค่ไหน ทำงานหนักแค่ไหน มีการผิดพลาด มีการทรยศหักหลัง อย่างไรก็ช่าง เพื่อนๆก็ ยัง มุ่งมั่น ไม่ละทิ้งแล้วก็ทำต่อ แล้วเพื่อนๆก็เป็น The Emperor ทุกวันนี้เพื่อนๆเป็น The Emperor นะคะ อันนี้คือไพ่ที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์ อันนี้คือไพ่ตัวตนของเพื่อนๆณปัจจุบันนะคะ เป็น The Emperor ค่ะ อ้าว คราวนี้ ไพ่เป็น ไทม์เลส นะคะ เพื่อนๆเปิดคลิปมาเจอตอนไหนก็ขอให้เพื่อนรับรับพลังงานดีเอาไว้ได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นคลิปของเพื่อนๆนะคะ ไพ่ค่อนข้างใหญ่สับยากนิดนึง มือเล็ก อืม เจ็ดวันจะมีอะไรพลังงานเพื่อนดีมาก เพื่อนเป็น The Emperor เป็นคนที่ผ่านอุปสรรคต่างๆนานามา แล้วข้อดีของ The Emperor เนี่ยก็คือเป็นผู้ใหญ่ ผ่านอุปสรรคมาเยอะเลยเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความเข้มแข็ง แล้วก็มีคนนับหน้าถือตาด้วย เพื่อนๆอาจจะเกิดวันอาทิตย์ได้ ราศีเมษได้นะคะ อ้าว อีกเจ็ดวันจะเกิดอะไร ขอไพ่พลังงานสามใบ King of Swords โอ้โห ควีนเหรียญ โอ้โห ทำไมมีแต่ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะ หุย เพื่อนๆ มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ เพื่อนจะได้ไพ่ใหญ่ทั้งหมดสี่ใบได้ยังไง ไม่เคยเปิดเจออะไรแบบนี้มาก่อน โอ้โห The Emperor King of Swords ราชาถือดาบ Queen of Pentacles อืม Queen ถือเหรียญ และ Queen ถือไม้ Queen of Wands เอาละ อีกเจ็ดวันเพื่อนๆจะได้อะไร เพื่อนๆจะได้ตัดสินใจนะคะ จะได้ตัดสินใจแสดงว่าเพื่อนๆเนี่ย มีอะไรที่อยู่ในใจ มุ่งมั่นที่จะทำแหละ อืม แต่ยังไม่บอกใคร อืม เป็นงานใหญ่แน่นอน ไม่รู้แหละงานอะไร แต่เป็นงานใหญ่แน่นอน ที่เพื่อนๆพร้อมที่จะตัดสินใจ นะคะ หรือ ขอขยายอีกสักสองใบดีกว่า หรือจะไปแอบรักใครนะ Two of Wands สองไม้ แปดดาบ เอาละสิ เอาละสิ อืม อีกเจ็ดวันจะเกิดอะไรขึ้น อีกเจ็ดวัน มีการตัดสินใจค่ะ อืม แล้วก็ มีจุดมุ่งหมายแล้ว จะเดินทางจะทำแล้ว ถือรูปโลกในมือแล้ว มั่นใจแล้ว อืม กับอีกแปดดาบ แปดดาบนี่เพื่อนๆ ตอนเนี้ย ยังคิดไม่ออกใช่ไหมคะ เออ ยังคิดไม่ออกว่า จะตัดสินใจยังไงดี เพราะว่ายังมืดแปดด้าน อืม เป็นงานอะไรนะ อืม เป็นงานอะไรนะ ใช่ความรักหรือไม่ ลองเปิดดูซิ สี่ถ้วย จ้าติด โอ้โห มีแต่ไพ่หนักๆ ไพ่ตัดสินใจทั้งนั้นเลยค่ะ อีกเจ็ดวันเนี่ยเพื่อนมีงานใหญ่ใช่ไหมคะ มีงานใหญ่แน่นอนที่จะต้องตัดสินใจ ไม่รู้แหละเป็นงานอะไร แต่เป็นงานใหญ่แน่นอน เพื่อนๆต้องตัดสินใจอะ ในระดับก็คือ The Emperor ด้วย คราวนี้เรามาดูซิว่างานที่เพื่อนๆจะทำจะตัดสินใจเนี่ยงานใหญ่เนี่ย มันจะผ่านลุล่วงไปได้ไหม เจ็ดวันเนาะ ไพ่นี้มีผลเจ็ดวันนะคะ จากที่มาดูนะ สับอีกนิดนึงดีกว่า ขอสับอีกสักนิดนึง ไพ่จะได้ออกมาดีๆ เพื่อนๆจะได้มีกำลังใจ อ่า ขอขยายสองใบ ดูสิงานอะไร ดี เอ็ม เพชร เพื่อนจะไปขอใครหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนๆจะตัดสินใจไปขอใครหรือเปล่า เพราะเขาเป็นคู่กันนะ The Emperor กับ The Empress เนี่ย โอ้โห แล้ว Major Arcana ทั้งหมดเลยไพ่อะ ไพ่ใหญ่ออกมา เกือบจะหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห อะไรกันเนี่ย เด็กถือเหรียญ ว้าว เพื่อนเพื่อนเพื่อนจะไปขอความรัก กับใครใช่ไหม อืม หรือว่าจะทำงานก็จะทำงานร่วมกับ ผู้หญิงอ่ะ อืม แต่ไพ่ออกมาน่าจะเป็นการปรึกษาหารือยังไม่เชิงแบบ เต็มร้อยอ่ะ เหมือนว่า ก้าวขาไปเสี่ยงๆสักหนึ่งขาอะไรเงี้ย ถ้าเธอปฏิเสธมาก็ไม่เป็นไรวะ ประมาณนั้นหรือเปล่า อาการเนี้ย นี่เพื่อนๆจะตัดสินใจ จะไปบอกรักใครหรือเปล่าเนี่ย ไพ่ออกมาดูสิ ดี เอ็ม เพชร แต่เพื่อนไม่ต้องกลัวนะ เพื่อนๆอ่ะ พลังงานตอนนี้เป็น The Emperor แล้ว เพราะ The Emperor กับ The Empress อ่ะ เขาเป็นคู่กัน จริงๆ แต่ใส่ความกล้านี่เพื่อนๆไม่กล้านะเนี่ย ดูสิ มีแปดดาบเนี่ย ปิดหูปิดตามัดไว้ไม่มีใครมัดเพื่อนๆนะ เพื่อนๆมัดตัวเอง เพื่อนๆมั่นใจหน่อย เนี่ยเป็นสองไม้แล้วเนี่ย เออ เป็นสองไม้แล้วจะกลัวอะไร เดินทางเลย ออกเดินทางมาเลยนะคะ อืม แล้วเพื่อนๆน่าจะอายุน้อยกว่า ด้วยนะเนี่ย เพราะเป็นเด็กถือเหรียญ อืม งั้น ขอดูพลังงาน คนที่เพื่อนๆ จะไปคุยหน่อยดีกว่า ดีไหม เออ รู้เขารู้เราเนาะ ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ขอขยายสามใบ ดูซิ ดี เอ็ม เอช เป็นไงมั่ง <laughs> ดี เอ็ม เอช ของเพื่อนๆน่ะ ที่เพื่อนๆจะไปคุยกับเขาอ่ะ อ่า นั่นแหละ เป็นไงมั่งนะคะ โอเค ขอสามใบ สับไพ่แล้ว ชึบ โอ้ เพื่อนๆ ผู้หญิงคนนี้เป็น เป็น เป็นคนดื้อรั้นไหม เป็นคนเฟียสไหม เป็นคนดื้อๆหน่อยไหม เออ ผู้หญิงคนนี้เฟียสนะ ดื้อๆหน่อยนะ เออ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวหรอก เพราะเพื่อนๆได้คิงดาบมาแล้ว กลัวอะไรอ่ะ นี่ไง ไปของเพื่อนๆคิงดาบ เขาออกมาเนี่ย เด็กดาบกลัวอะไร เพื่อนๆดาบใหญ่กว่าอยู่แล้ว สบาย <laughs> จะเฟียสแค่ไหนก็ฟาดสบาย อ้าว เพื่อนๆ King of ครับ เขาก็รักเพื่อนๆนะ แต่นิ่ง อืม เกมเพคคนนี้ เขาก็รักเพื่อนๆนะ แต่ แต่ แต่เธอนิ่งอ่ะ เออ ชีนิ่งอ่ะ ชีนิ่ง อืม ถ้าเป็นผู้ชายก็สลับกันนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็สลับกันนะ อะไรเงี้ย อืม แต่ไพ่ออกมาเป็นพลังงานผู้ชายนะคะ วันนี้ แต่ผู้หญิงดูก็ได้นะคะ ก็สลับพลังงานกันเอาเนาะ อืม ผู้หญิงคนนี้เขารักเพื่อนๆอยู่นะ แต่เพียงแค่เขานิ่งเฉยๆอ่ะ เพื่อนๆเลยเป็นแปดดาบเนี่ย อ๋อ เข้าใจแล้ว เพราะว่าเขานิ่งอะค่ะ เพื่อนๆเลยเป็นแปดดาบไม่มั่นใจใช่ไหม รู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ย เออ ไม่รู้ทิศทางจะยังไงเนาะ ไม่รู้จะเอายังไงอะนะ อืม เนี่ยเราเปิดไพ่ให้แล้ว เขารักเพื่อน <laughs> รักแต่นิ่ง ว้าว เก้าเหรียญ Nine Pentacle อืม ผู้หญิงคนนี้นอกจากจะรักเพื่อนๆแล้วมีความนิ่งแล้วเป็นความเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ เขาก็ยังอุดมสมบูรณ์นะ เขามีความสุขได้ในตัวของเขาเอง เขาเป็นคนที่มีพระมีมีทรัพย์สินแบบพอเพียงเขาแหละ หน้าที่การงานเขาก็พอเพียงดี เงินทองเขาก็มีเยอะแยะอย่างพอเพียงของเขาอะนะคะ อืม จีบได้ จีบไม่ยาก ยังไม่ถึงขั้นเป็นมหาเศรษฐีจีบไม่ได้ <laughs> โอเค อืม คราวนี้เรามาสรุปไพ่ เนี่ย ดี เอ็ม Page ของเพื่อนๆนะนะ ที่เพื่อนๆจะไปคุยกับเขานะ เขาเป็นคนเฟียส เป็นคนดื้อนิดหน่อยหัวแข็ง แต่ก็เป็นคนน่ารักนะ เออ ขี้งอนนิดๆอะไรอย่างเงี้ย อืม ถึงเขาจะอายุมากกว่าเพื่อนๆนะ หรือว่าจะอายุเท่ากันเนี่ย เขาก็ยังมีนิสัยออกเด็กๆนะ อืม คนที่เพื่อนๆดิวด้วยเนี่ย แล้วเขาก็รักเพื่อนๆด้วย แต่เพียงเขานิ่ง อืม เก็บอารมณ์ แต่จริงๆเขารักเพื่อนมากเลยแหละ อืม แล้วหน้าที่การงานทรัพย์สินฐานะของเขาก็เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์พอตัวนะคะ ถึง ถึงไม่มีใครเลี้ยงเขาก็อยู่ได้ เขาเลี้ยงดูตัวเขาเองได้ นะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่มีความสุขในตัวของเขาเอง ถึงไม่มีใครมารักเขา เขาก็รักตัวเองได้ คนแบบนี้นะคะ อืม สรุปแล้วเจ็ดวันเนี้ย เพื่อนๆเตรียมแผนใช่ไหม อืม จะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่า ไพ่ของเพื่อนๆเป็น The Emperor แล้วนี่ก็เป็น The Empress เขาเป็นเนื้อคู่กัน เพื่อนๆกับเขาเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ส่วน ผู้หญิงถ้ามาดู ผู้ชายคนที่คุณจะลองเปิดใจคบดูนะคะ เขาก็เป็นเนื้อคู่คุณนะ อืม ศีลเสมอกันนะอะไรเงี้ย แล้วคราวนี้เรามีไพ่มาสองสำรับ มาดูอีกสำรับนี้หน่อย คราวนี้เจ็ดวันเรารู้แล้วว่าเราจะไปคุยกับใคร จะทำอะไร จะ จะยังไงนะ อืม คราวนี้เรามาดูซิ ถามอะไรดี ถามว่า ทำคำถามเดิมดีกว่า อ่า ว่าภายในเจ็ดวันเนี้ยจะเกิดอะไรกับเพื่อนๆ อืม นอกจากจะมีเรื่องความรักแล้ว เออ มีเรื่องความรัก ผ่านความทุกข์มาแล้ว อย่างเงี้ย ก็ดูซิ เออ ดูซิ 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 ดูซินะเพื่อนๆ อีกเจ็ดวัน ถามอีก เจ็ดวัน สองเหรียญ อันนี้ เป็นไพ่อดีต ไพ่อนาคต นี่ไพ่ปัจจุบัน โอเค แปดดาบนี่ขยันออกมาจริงนะเพื่อน แสดงว่าเป็นพลังงานของเพื่อนจริงๆแหละ อืม เพราะออก เปิดไพ่มาสองสำรับ พลังงานออกมาซ้ำกัน แสดงว่าไพ่ชุดนี้ คลิปนี้ ค่อนข้างแม่นยำนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีพลังงานตรงกัน แล้วก็มีประสบการณ์เหมือนกับไพ่ชุดแรก confirm กับไพ่ชุดนี้ว่า ไพ่ชุดนี้เป็นของเพื่อนๆแน่นอนค่ะ อ่า อีกเจ็ดวันเนี่ยก็คือเพื่อนๆจะต้องมีจิตใจให้หนักแน่นพอสมควรนะคะ เพื่อจะ balance ร่างกายจิตใจตัวเองให้มันดีอะค่ะ อืม ในอนาคตเนี่ยเพื่อนก็จะมีความอึดอัด เพราะแปดดาบออกมาแล้ว มีความอึดอัด อืม มีความไม่สบายใจ อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนๆคิดมากเองมากกว่านะ คิดว่านะ คิด คิดว่าน่าจะเป็นความคิดมากของเพื่อนๆมากกว่า เพราะดูพลังงานชุดแรกอะ ก็ ก็เหมือนเพื่อนเป็นคนชอบคิดไปก่อนล่วงหน้า ซึ่งเหตุการณ์ก็ยังมาไม่ถึงอะเนาะ นี่ ดูไพ่อนาคตสิ เพื่อนๆเห็นชัดไหม โอ้ กล้องไม่โฟกัส เนี่ย ไพ่เห็นไหม อ่า เห็นแล้ว ไพ่หกถ้วย ไพ่อนาคตหกถ้วย เพื่อนรู้ไหมคะว่า ไพ่หกถ้วยเนี่ย เป็นไพ่ของความรักเก่า เป็นไพ่ของคู่รักอดีตชาติ อันนี้คือเป็น เป็น เป็นไพ่ที่ดูสำหรับคู่รักอดีตชาติได้เลยนะ ไพ่หกถ้วยเนี่ย Six of Cups เนี่ย ความรักเก่าจะกลับมา ความรักในอดีตชาติ ความรักที่ตั้งแต่วัยเยาว์เด็กๆ อะไรก็ได้เนี่ย ซึ่งหมายถึงว่า อืม คนรักที่เพื่อนๆจะไปคุยด้วยเนี่ย น่าจะเป็นคู่กันในอดีตชาติหรือเปล่าคะ อืม ก็ รู้สึกว่าจะมีกรรมอะไรต่อกันต้องแก้ไขด้วยนะคะ แต่ไพ่เราเปิดลึกละเอียดไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นแรนดอมอะค่ะ เราอ่านได้พลังงานคร่าวๆเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากรู้ลึกๆ ก็ต้องมาดูเป็นการส่วนตัวนะคะ เราถึงจะเจาะให้ได้นะคะ แต่ไพ่เนี้ยบอกมาเลยว่า เป็นคู่รักเก่ากันในอดีตชาติ แล้วก็มีกรรมต่อกันด้วยอะค่ะ ขอไพ่ขยายหน่อยนะคะ ขอไพ่ขยาย อ่า ขอไพ่ขยายชุดที่สองอีกเจ็ดวันจะเกิดอะไร อืม ดีค่ะ อืม อ้าว มาอีก โอ้ สิบดาบ อืม อ่า อีกเจ็ดวันเนี่ย ก็ จะได้พบปะกันนะคะ ที่ตั้งใจไว้ ได้คุยกันนะ จะได้คุยกัน แต่ อืม แต่ก็จะมีความที่ไม่เข้าใจอะไรกันบางส่วนนะคะ สิบดาบ ซึ่งเป็นพลังงานของเพื่อนๆ น่าจะเป็นเรื่องเก่าๆของเพื่อนๆที่ยังเคลียร์ไม่หมด ก่อนเพื่อนๆน่ะจะมาคุยกับเขา เพื่อนๆควรจะเคลียร์เรื่องเก่าๆให้มันจบก่อนเนาะ เออ ถ้าเคลียร์ไม่จบก็ทำยังไงอ่ะ อย่าให้มันเกิดปัญหา เพราะว่าสิบดาบมันกลับมาอีกชุดหนึ่งเนี่ย เออ เพื่อนๆก็อาจ อาจจะได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ ยังมีความรู้สึกไม่ดี อืม เพราะเรื่องเก่าๆของเพื่อนๆที่ยังเคลียร์ไม่จบอะค่ะ อืม ขอไพ่แนะนำดีกว่าเนาะ อืม ขอไพ่แนะนำดีกว่า โห ไพ่นี่ขลังมากเลยอะ อืม ขนาดดูคนละสำรับนะคะ คนละชุด อืม ไพ่ก็ยังออกมาซ้ำๆ อ่า พลังงานของเพื่อนๆนั่นแหละ ขอไพ่แนะนำสามใบเนาะ ไพ่แนะนำสามใบ นะคะ สับให้ สับให้ อืม ดูสิ สามใบ ขอไพ่แนะนำสรุปสามใบ เจ็ดวันเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่แล้วโห พอดูเพื่อนๆนะคิดมาก มีทั้งเก้าดาบ สิบดาบนะคะ อืม แปดดาบ อะไรเงี้ย แปดดาบออกมาก็สองครั้ง อ่า เพื่อนๆเป็นคนคิดมากนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ขอให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ พลังงานเราจะได้ดีๆ ถ้าว่าเราอยู่กับปัจจุบันน่ะ พลังงานจิตเราจะดีค่ะ เมื่อพลังงานจิตเราดีเนี่ย เมื่อเราจิตดีก็จะคิดดีทำดีเนาะ แล้วคนนี้ถ้าทำดี ผลสำเร็จก็จะดี ว้าว ดี เอ็ม เพจ พูดคำว่าดีมาเลย ดี ดี เอ็ม เพจ ไพ่สรุป โอ้ ไปต่อได้ค่ะเพื่อน สามไม้ สองดาบมาอีกแล้ว เอ้ย คนธาตุลมมาดูแน่เลยนะ พวกคนธาตุลมจริงคิดมากนะ อืม เป็นคนคิดมาก ขอไพ่สรุป อืม เจ็ดวัน หลังจากที่ไปคุยกันแล้วเนี่ยเป็นยังไง ดี เอ็ม เพจ อ่า ก็จะสุขสมหวังกันนั่นแหละ เพราะว่า ดี เอ็ม Page เขาก็โอเค กับเพื่อนๆนะนะ ถ้าเพื่อนๆมาคุยกับเขา เขาก็คุยด้วยนะ เออแล้วอาจจะมีการตกลงขยับขยายความรู้สึกอะไรกันสามไม้เออ แล้วก็สองดาบ ไพ่แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยก็คือ คนที่เพื่อนๆจะมาคุยตัดสินใจเนี่ย เจ็ดวันเนี่ยนะ ภายในเจ็ดวันที่จะทำเนี่ยนะ เขาเป็นผู้หญิงดีเลยแหละ ดวงก็จะค้ำคูณกันด้วย เพราะเป็นเนื้อคู่กัน อืม แล้วเขาก็ เป็นคนใจดีอ่ะ อืม น่าจะอายุมากกว่าเพื่อนหน่อยๆอ่ะนะ อืม ไม่หน่อยก็มากอ่ะ อืม หรือจะเท่ากันก็ได้ เพราะว่าพลังงานมันออกมา หลากหลายพอสมควรนะคะ แล้วก็จะได้ตกลง อืม ตกลงเรื่องความรู้สึกกัน อืม เรื่องเงื่อนไขการคบกันอะไรเงี้ย เพราะสามไม้มันหมายถึงการขยับขยายนะ จากคุยกันน้อย ก็คุยกันมากขึ้น จากรักกันน้อย ก็รักกันมากขึ้น อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ยังไม่ถึงจุดพีคนะ อืม ก็เป็นการเริ่มต้น แล้วไพ่ก็แนะนำเป็นไพ่ปิดว่าให้เพื่อนตัดสินใจดีๆนะ ตัดสินใจดีๆ ทำให้ดีๆ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นสิบดาบอีก ก็เหมือนตอนที่เพื่อนไพ่ชุดแรกนะคะ ก็สิบดาบขึ้น เพื่อนก็เจ็บมา เจ็บมาไม่ใช่น้อยนะคะ อืม ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วเนี่ย ทำยังไงให้รักครั้งใหม่อะ มันดีกว่ารักครั้งเก่าอะนะคะ แต่ไพ่ก็บอกว่าโอ้มันดีแน่นอน เพราะผู้หญิงคนนี้การันตีด้วย ดี เอ็ม Page ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เรื่องความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ คืออธิบายยากเนาะ อืม อธิบายยาก แล้วก็ ไม่มีใครประสบความสำเร็จเรื่องความรักแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ก็ ต้องลบลุกคุกคานกันไปให้อภัยกันไปนะคะ ก็ ขึ้นต้น ของสำรับเนี้ยที่สำรวจที่ สรุปให้นะคะ ก็ขึ้นมาสองเหรียญกับสองดาบตัวปิด ขึ้นต้นสองเหรียญเพื่อนดูสิ ไพ่จบสรุปคือสองดาบ เนี่ย เพื่อนๆต้อง balance ให้ได้นะคะ ต้องตัดสินใจให้ได้ อืม รักควรจะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวนะคะ มันถึงจะเรียกว่าความรัก แต่ถ้าว่ารักมันมีสองสามอ่ะ มันก็ไม่ใช่รัก มันก็จะเป็นผลประโยชน์หรืออย่างอื่นแทนอะไรเงี้ย หรือแก้เหงาแทน นะคะ ก็ เราพบกันใหม่ค่ะ สรุปแล้วเนาะ เป็นกำลังใจให้ตัดสินใจนะ โอเค แล้วพบกันใหม่ค่ะ เพื่อรับพลังงานดีๆ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ